ただでさえ長い夜はしんどいんだからさ。
น่ารักมากน่ารักมากแบบประทับใจครับ ก็รู้สึก happy แล้วก็ เฮ้ยความรักวัยรุ่นน่ะ
คู่เนี้ยน่ารักอยู่แล้ว แล้วปรากฏได้ดูแบบคนแสดงมันก็น่ารักมากขึ้นไปอีกอ่ะคุณเอ๋ย
มีความสุขมาก หนังน่ารักมาก และที่สำคัญนะครับ โอ้โห ฉากในเรื่องนี้ ไปถ่ายที่ไหนเนี่ยสวยมากๆ
ค่ะมันเหมือนกับเราอ่านหนังสือการ์ตูนเล่มหนึ่งที่แบบว่าเราค่อยๆเดินทางไปกับเขาอย่างช้าๆเราอบอุ่นใจไปด้วยอะค่ะ
นิดซึ้งมากๆเลยค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าเอาใจเชียร์พระเอกมากๆเลยค่ะ
เต็มไปด้วยความสัมพันธ์ตัวละครที่สวยงามมากๆครับใครที่อ่านมังงะเรื่องนี้นะครับไม่ควรพลาดในภาพยนตร์เรื่องนี้คุณจะเห็นยิ่งกว่าในมังงะการแสดงแบบว่าเข้มข้น
เป็นภาพยนตร์ที่ feel good มากๆครับ ถ้าใครชอบแนว feel good แบบความรักแล้วก็มีความเป็นญี่ปุ่นมากๆนะผมแนะนำเรื่องนี้เลยครับ
ถ้าใครคิดถึงญี่ปุ่นอ่ะ ผมบอกได้เลยว่า คุณจะอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นมากขึ้นอ่ะ
สำหรับคนที่ รู้สึกอะไรบางอย่างติดค้างอยู่ในใจและไม่กล้าพูดออกมา ถ้าหากดูเรื่องนี้คุณอาจจะปลดล็อกอะไรบางอย่าง แล้วก็รู้สึกดีกับอะไรบางอย่าง
ใครที่ชอบตามรอยเที่ยวญี่ปุ่นอ่ะผมแนะนำห้ามพลาดเรื่องนี้เลยครับ
เราว่าเรื่องนี้มันทุกเพศทุกวัยจริงๆนะ สามารถเข้าใจและประทับใจในหนังเรื่องนี้ได้ไม่ยาก แล้วมี moment หลายๆ moment ที่แบบว่าน่าจะจำติดใจไปได้ดีมาก อาจจะเห็นข้อดีของการไม่นอนมากขึ้น ก็อยากให้มาดูกันสนุกมากครับ
聞こえる？私の心臓の音。半分だけで動いてる。
眠れないなんて誰に言っても分かってもらえないし、天文台しか居場所がないんです。俺、あの場所守ります。
Insomniacs After School ถ้านอนไม่หลับไปนับดาวกันไหม วันนี้ในโรงภาพยนตร์
ต่อให้เรื่องจะบอกว่านอนไม่หลับแต่เชื่อว่าพวกเราเนี่ยดูจบแล้วเรารู้สึกว่าเราจะได้กลับไปฝันดีกับเรื่องราวของพวกเขาแน่นอนค่ะ